แกเชื่อปะ ในบรรดาบททดสอบความเป็นเพื่อนทั้งหมดบนโลกเนี้ย ไม่มีอะไรที่ทรงพลังและทำลายล้างได้เท่ากับเรื่องเงินอีกแล้วอะ มันเหมือนเป็นกระจกเงาบานใหญ่ ที่สะท้อนให้เห็นธาตุแท้ของคนคนหนึ่งได้ชัดเจนที่สุด ในวันที่เขาเดินเข้ามาหาเราด้วยใบหน้าเศร้าสร้อย พร้อมกับเรื่องราวความลำบากที่ฟังแล้วอดสงสารไม่ได้ ช่วยหน่อยนะ เดือนนี้ไม่ไหวจริงๆ ถ้าไม่ได้แก เราแย่แน่ๆ เราเองในฐานะเพื่อน พอเห็นคนที่เรารักและไว้ใจเดือดร้อน สัญชาตญาณความใจดีมันก็ทำงานทันทีว่ะ เราไม่ได้โอนเงินให้เพราะเรารวยนะ แต่เราโอนให้เพราะเราให้ค่าความเป็นเพื่อนมากกว่าตัวเลขในบัญชี เรายอมเฉือนเนื้อตัวเอง ยอมเอาเงินเก็บส่วนตัวออกมาให้เขาหยิบยืม เพราะลึกๆเราเชื่อใจว่า คนที่เรายอมช่วยในวันที่เขาตกต่ำที่สุด จะไม่มีวันทำร้ายเรากลับด้วยการหันหลังให้ แต่แกเชื่อปะ มีเรื่องหนึ่งที่เราแอบตกผลึกได้หลังจากเจ็บมาเยอะ คือความใจดีที่ไม่มีขอบเขต มันมักจะเป็นการเชื้อเชิญให้คนเห็นแก่ตัวก้าวเข้ามาในชีวิตเราอะ หลายครั้งที่เราให้ยืมเงิน เราไม่ได้แค่เสียเงินนะ แต่เรากำลังเสียความเคารพในตัวเองไปด้วย เพราะบางคนเขาไม่ได้มองความหวังดีของเราเป็นพระคุณ แต่เขามองเราเป็นตู้ ATM ที่มีชีวิตที่กดง่ายและไม่มีดอกเบี้ย สำหรับเรานะ การที่ใครสักคนกล้ามายืมเงินเรา เขาควรจะพกความเกรงใจมามากกว่าคำขอร้องด้วยซ้ำ สิ่งที่เจ็บปวดที่สุดในจุดเริ่มต้นนี้ ไม่ใช่ยอดเงินที่หายไปหรอก แต่คือวินาทีที่เราเริ่มสังเกตเห็นว่า หลังจากเงินออกจากบัญชีเราไปแล้ว ท่าทีของเขาก็เปลี่ยนไปทันที จากที่เคยทักทาย เคยใส่ใจ เขาก็เริ่มกลายเป็นคนแปลกหน้าขึ้นมาทีละนิด ความเงียบเริ่มเข้าปกคลุมความสัมพันธ์ จากเดิมที่คุยกันได้ทุกเรื่อง ตอนนี้แค่จะทักไปถามสารทุกข์สุขดิบ เรายังแอบรู้สึกอึดอัดใจเลย เพราะในหัวมันมีความคิดแวบขึ้นมาตลอดว่า เขาจะคิดว่าเราทักไปทวงเงินหรือเปล่านะ นี่แหละ คือจุดเริ่มต้นของความบิดเบี้ยว ที่ความหวังดีของเรากำลังถูกใช้เป็นอาวุธกลับมาทำร้ายตัวเราเอง มันแปลกนะ ที่พอเวลาผ่านไปสักพัก ความสัมพันธ์ที่ควรจะตรงไปตรงมา กลับกลายเป็นเรื่องที่ซับซ้อนที่สุดเท่าที่คนสองคนจะเจอได้ จากเดิมที่เราเป็นผู้ช่วย เป็นคนที่มีน้ำใจหยิบยื่นโอกาสให้เพื่อนในวันที่เขาแย่ แต่พอเงินก้อนนั้นเปลี่ยนมือไปปุ๊บ สถานะของเรากับเขาก็เหมือนจะถูกสลับด้านกันอย่างน่าประหลาดว่ะ เราว่าหลายคนคงเคยเจอความรู้สึกนี้ ความรู้สึกที่เราซึ่งเป็นเจ้าของเงินแท้ๆ กลับต้องมานั่งปั้นหน้า นั่งเกรงใจ และคอยเช็คจังหวะว่าตอนนี้เขาอารมณ์ดีหรือยัง หรือตอนนี้เขามีเงินพอจะคืนเราหรือยังถึงจะกล้าอ้าปากถาม มันเป็นสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายออก เราต้องมานั่งระวังคำพูดตัวเอง กลัวจะทักไปแล้วดูเหมือนคนขี้งก กลัวจะเสียเพื่อน ทั้งๆที่ความจริงแล้ว คนที่ควรจะเกรงใจและรู้สึกผิดที่สุด คือคนที่ถือเงินเราไว้ในมือต่างหาก เรารู้สึกว่าความเกรงใจมันเป็นเรื่องของคนที่มีสำนึกนะ แต่พอมันถูกใช้ผิดฝั่ง มันกลายเป็นดาบสองที่ย้อนมาปักอกเราเอง บางทีเราก็ใจดีเกินไปจนคนอื่นเขาเห็นความใจดีของเราเป็นช่องว่างว่ะ เขาไม่ได้เกรงใจเราหรอก เขาแค่รู้ว่าเราเป็นคนขี้เกรงใจและไม่กล้าหักหน้าใคร เขาก็เลยเลือกที่จะใช้ชีวิตแบบสบายๆบนความอึดอัดของเรา สำหรับเรานะ การที่ใครสักคนกล้ามายืมเงินเรา เขาควรจะพกความเกรงใจมามากกว่าคำขอร้องด้วยซ้ำ ไอ้ความบิดเบี้ยวนี้ มันจะยิ่งชัดขึ้นเวลาที่เราเห็นเขาโพสต์รูปใช้ชีวิตดีๆ ไปกินกาแฟร้านดัง ซื้อของเล่นใหม่ หรืออัปโหลดรูปทริปท่องเที่ยวลงโซเชียลแบบรัวๆ วินาทีนั้นแหละ ที่ความรู้สึกมันเริ่มเปลี่ยนจากความสงสาร กลายเป็นความสงสัย และจบลงด้วยความผิดหวัง เราเริ่มตั้งคำถามว่า เงินก้อนที่เขาเอาไป มันมีความหมายกับเขาแค่ไหนกันแน่ ในเมื่อเขายังมีเงินไปทำอย่างอื่นได้ แต่ทำไมเขาถึงเลือกที่จะลืมหนี้ที่ติดเราอยู่ การทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันคือการดูถูกน้ำใจกันอย่างรุนแรงที่สุด มันแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้เห็นค่าในความลำบากของเราตอนที่ตัดสินใจช่วยเขาเลย และสิ่งที่น่ากลัวกว่าการไม่คืนเงิน คือการที่เขาพยายามทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องปกติ จนเราเองนั่นแหละที่เริ่มจะทนไม่ไหว
มันแปลกไหมที่บางคนเขาสามารถใส่หน้ากากของการเป็นคนปกติได้อย่างแนบเนียน ทั้งที่ในความเป็นจริง เขากำลังทำร้ายความรู้สึกของคนที่หวังดีที่สุดกับเขาอยู่ พฤติกรรมที่เจ็บปวดกว่าการบอกว่าไม่มีคืน คือการที่เขาเลือกใช้ความเงียบเป็นอาวุธในการหนีปัญหา และเลือกที่จะทำเหมือนความหวังดีของเราในวันนั้น มันไม่เคยเกิดขึ้นจริง เราว่าจุดที่มันเริ่มจะเกินทน คือตอนที่เราเห็นเขาอัพสตอรี่หรือโพสต์ Facebook ใช้ชีวิตตามปกติ ยิ้มหัวเราะกับคนอื่น ไปปาร์ตี้ ทำตัวเหมือนคนที่มีความสุขที่สุดในโลก แต่พอเราทักแชทไป เขากลับขึ้นว่าอ่านแล้วไม่ตอบ หรือหนักกว่านั้นคือไม่อ่านเลย ทั้งที่เขายังออนไลน์อยู่ตลอดเวลา ไอ้ความเงียบแบบนี้นี่แหละ ที่มันทำหน้าที่เหมือนกำแพงหนาๆ ที่เขาตั้งใจสร้างขึ้นมาเพื่อกันเราออกไปจากชีวิตเขา เพียงเพราะเขาไม่อยากเผชิญหน้ากับความรับผิดชอบของตัวเอง เราแอบสังเกตเห็นอย่างหนึ่งนะว่า คนประเภทนี้เขามักจะมีทักษะพิเศษในการเลือกจำว่ะ เขาจะจำได้แม่นมากว่าใครเคยทำอะไรให้เขามีความสุข แต่เขาจะแกล้งลืมทันทีว่า ใครเคยยื่นมือมาช่วยเขาในวันที่เขาลำบาก สำหรับเรา ความเงียบของเขาไม่ใช่แค่การไม่มีคำตอบนะ แต่มันคือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดแล้วว่า เราไม่มีความหมายสำหรับเขาอีกต่อไป ในนาทีที่เขาตัดสินใจเงียบใส่เรา เขาได้ทำลายสะพานความสัมพันธ์ทิ้งไปแล้ว โดยที่เขาไม่สนเลยด้วยซ้ำว่าเราจะรู้สึกยังไง เราว่ามันน่าเศร้าตรงที่ คนที่เราเคยคิดว่าเป็นเพื่อน กลับใช้ความเงียบเป็นเครื่องมือในการโกงน้ำใจเราแบบหน้าตาเฉย ยิ่งไปกว่านั้น พฤติกรรมนี้มันทำให้เราเริ่มสงสัยในตัวเองนะ ว่าเราทำอะไรผิดไปหรือเปล่า เรากดดันเขามากไปไหม หรือเราทวงบ่อยเกินไปจนเขาอึดอัด แต่พอลองมาดึงสติแล้วคิดดูดีๆ เราจะพบว่ามันไม่ใช่ความผิดของเราเลยเว้ย มันคือสันดานของคนที่ไม่มีความรับผิดชอบ ที่พยายามจะป้ายความผิดทางความรู้สึกมาให้เรา เขาพยายามทำให้เรากลายเป็นคนร้ายที่คอยตามจิกตามทวง เพื่อที่เขาจะได้มีข้ออ้างในใจว่า ที่ฉันไม่คืน เพราะแกทำตัวน่ารำคาญเอง การที่เขาใส่หน้ากากใช้ชีวิตปกติได้ โดยไม่รู้สึกผิดชอบชั่วดีต่อหนี้สินที่ติดค้างอยู่ มันคือสัญญาณเตือนภัยที่ดังที่สุดแล้วว่า คนคนนี้คือสารพิษในวงจรชีวิตเรา เขากำลังพิสูจน์ให้เห็นว่าสำหรับเขาแล้ว เงินไม่กี่พันหรือกี่หมื่นบาท มันมีค่ามากกว่าความจริงใจที่เราสะสมมาเป็นปีๆ และเมื่อความจริงมันเปิดเผยออกมาในรูปแบบของความเฉยเมยแบบนี้ มันก็ถึงเวลาที่เราต้องมานั่งประเมินแล้วว่า เรายังควรเก็บคนแปลกหน้าในหน้ากากเพื่อนคนนี้ไว้ในชีวิตต่อไปจริงๆ เหรอ มันมีอะไรที่น่าเบื่อยิ่งกว่าความเงียบ ก็คือคำพูดที่ไม่มีน้ำหนักนั่นแหละ หลังจากที่เขาใช้ความเงียบเป็นกำแพงมาสักพัก พอเราเริ่มกดดันหนักเข้า หรือพอเขาเริ่มรู้สึกว่าหนีไม่พ้น สิ่งที่จะตามมาคือมหากาพย์คำสัญญาที่ไม่มีอยู่จริง คำพูดที่ถูกพ่นออกมาเพื่อให้เรารู้สึกสบายใจไปวันๆ หรือเพื่อให้เราหยุดทวงชั่วคราว แต่ในความเป็นจริง มันคือการต่อลมหายใจให้ความเห็นแก่ตัวของเขาทำงานต่อไปได้เรื่อยๆ เราว่าสิ่งที่ทำให้เราเสียใจที่สุด ไม่ใช่การที่เขาไม่มีเงินคืนนะ แต่คือการที่เขารับปากทั้งที่รู้ตัวดีว่าทำไม่ได้ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าโอนให้แน่นอน รอเงินเดือนออกก่อนนะ วันที่ 5 เจอกัน พอถึงเวลาจริงๆ คำสัญญาพวกนี้ก็ปลิวหายไปกับสายลม แล้วก็ตามมาด้วยคำแก้ตัวชุดใหม่ที่ฟังดูน่าสงสารกว่าเดิมอีก พอดีแม่ต้องเข้าโรงพยาบาลด่วน รถโดนชนต้องเอาเงินไปซ่อมก่อน มันเป็นวงจรที่วนเวียนไม่จบสิ้น จนเราเริ่มรู้สึกว่าคำพูดของเขาไม่มีค่าอะไรเลย แม้แต่เครดิตในฐานะเพื่อน เขาก็ยอมเอามาละลายทิ้งกับคำโกหกพวกนี้ เราแอบคิดนะว่าคำสัญญาของคนเนี่ย มันคือเครื่องวัดความเคารพที่เขามีให้เราอะ ถ้าเขาเห็นเราเป็นเพื่อนที่สำคัญจริงๆ เขาจะไม่กล้าผิดนัดแบบส่งเดช หรือถ้าเขามีปัญหาจริงๆ เขาจะเดินเข้ามาบอกเราตรงๆ ด้วยความเกรงใจ ไม่ใช่ปล่อยให้เราเป็นฝ่ายรอแบบไร้จุดหมาย
สำหรับเรานะ คนที่กล้าผิดสัญญาซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันสะท้อนให้เห็นว่า เขาไม่ได้แคร์เลยว่าเราจะเดือดร้อนไหม เขาแค่แคร์ว่าทำยังไงให้ตัวเองรอดไปได้อีกวัน การที่เขาโกหกเราหน้าตาย มันคือการที่เขาบอกเราอ้อมๆแล้วว่า แกไม่ได้สำคัญพอที่ฉันจะต้องรักษาคำพูดด้วย วินาทีนั่นแหละ ที่เรารู้เลยว่า ตัวตนที่เขาแสดงให้เราเห็นในวันที่ยืมเงิน มันคือการแสดงล้วนๆ สิ่งที่พ่วงมากับคำแก้ตัวพวกนี้ คือความรู้สึกที่ว่าเรากำลังถูกปั่นหัว เราต้องมานั่งจำตารางชีวิตเขา ต้องมานั่งลุ้นว่าวันที่ 5 จะมีเงินเข้าไหม ต้องมานั่งวิเคราะห์ว่าที่เขาบอกว่ารถเสียเนี่ยมันจริงหรือเปล่า นี่คือภาระทางใจที่เขาโยนมาให้เราแบกไว้ ทั้งที่เราไม่ควรต้องมารับรู้อะไรพวกนี้เลยด้วยซ้ำ เงินเราเองแท้ๆ ทำไมต้องมาทำหน้าที่เหมือนเป็นนักสืบ คอยจับผิดคำโกหกของเพื่อนตัวเองด้วย การที่เขาทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วพอโดนทวงก็พ่นคำสัญญาปลอมๆออกมา มันคือการทำลายสะพานความเชื่อใจที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดให้พังราบคาบ เราเริ่มมองเห็นคนตรงหน้าเปลี่ยนไป จากคนที่เคยหัวเราะด้วยกัน กลายเป็นคนที่เก่งแต่เรื่องสร้างนิทานหลอกลวง แล้วไอ้ความผิดหวังซ้ำรากนี่แหละ ที่มันจะค่อยๆ เปลี่ยนความใจดีของเราให้กลายเป็นความเฉยชา เพราะเรารู้แล้วว่า ไม่ว่าเขาจะพูดอะไรออกมาหลังจากนี้ มันก็เป็นแค่ลมปากของคนที่เห็นแก่ตัวที่สุดคนหนึ่งเท่านั้นเอง
พอมันเป็นแบบนี้ไปนานๆ สิ่งที่ตามมามันไม่ใช่แค่ความโกรธวะ แต่มันคือความพังทลายของระบบในชีวิตเราเอง บางทีเงินก้อนนั้นที่เราให้เขายืม มันอาจจะเป็นเงินที่เรา plan ไว้ว่าจะเอาไปจ่ายค่าประกัน เอาไปให้พ่อแม่ หรือเป็นเงินสำรองไว้ใช้ยามฉุกเฉินของเราจริงๆ แต่พอเขาไม่คืน แถมยังมาทำลอยหน้าลอยตาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ภาระทั้งหมดนั้นมันกลับมาตกอยู่ที่ไหล่เราคนเดียวแบบเลี่ยงไม่ได้ เราต้องมานั่งประหยัด ต้องมานั่งเครียด ต้องมานั่งแก้ปัญหาที่คนอื่นเป็นคนสร้าง ในขณะที่คนเอาเงินเราไปกลับไปนั่งกินปิ้งย่างสบายใจ แกคิดดูดิ มันยุติธรรมตรงไหนวะ เราว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือความกัดกร่อนทางใจวะ การที่ชีวิตเราต้องมาสะดุดเพราะความผิดพลาดของคนอื่น มันทำให้เรากลายเป็นคนที่มีทัศนคติลบต่อโลกไปโดยปริยาย เราเริ่มไม่กล้าช่วยใคร เริ่มมองทุกคนที่เดินเข้ามาหาเราด้วยสายตาที่หวาดระแวง เพราะภาพจำที่เพื่อนคนนั้นทิ้งไว้มันรุนแรงเกินไป ความหวังดีที่เราเคยภูมิใจ ตอนนี้มันกลับกลายเป็นตราบาปที่คอยเตือนใจว่า แกมันโง่ที่ให้เขายืม เราแอบสังเกตเห็นอย่างหนึ่งนะว่า ความใจดีของเราเนี่ย บางทีมันก็ย้อนกลับมาทำร้ายเราเหมือนยาพิษว่ะ คือเราไม่ได้เสียแค่เงินนะ แต่เราเสียสุขภาพจิตไปด้วย เรากลายเป็นคนขี้ระแวง กลายเป็นคนเครียดง่าย เพียงเพราะเราพยายามจะรักษาคำว่าเพื่อนไว้ สำหรับเรานะ การที่ชีวิตเราต้องมาสะดุดเพราะความรับผิดชอบที่คนอื่นโยนมาให้ มันคือสัญญาณที่บอกว่าเรากำลังแบกของหนักที่ไม่ใช่ของเราอยู่ เราว่ามันถึงเวลาที่ต้องกลับมาดูแล้วว่า ความใจดีของเรามันมีไว้เพื่อส่งเสริมคนเห็นแก่ตัว หรือมีไว้เพื่อให้ชีวิตเราดีขึ้นกันแน่ เพราะสุดท้ายแล้ว เราไม่ควรต้องมารับผิดชอบผลจากการกระทำของคนที่ไม่มีความรับผิดชอบว่ะ ความเสียหายมันยังลามไปถึงความสัมพันธ์รอบตัวด้วยนะ บางทีเราเครียดเรื่องนี้จนไปลงกับคนในครอบครัว หรือไปทำงานด้วยความหงุดหงิด เพราะในหัวมันวนเวียนอยู่แต่กับคำถามที่ว่า เมื่อไหร่จะคืน ทำไมเขาถึงทำแบบนี้ มันเป็นเหมือนมะเร็งทางอารมณ์ที่ลามไปทุกส่วนของชีวิต โดยที่ไอ้ตัวต้นเหตุยังคงใช้ชีวิตปกติเหมือนคนไม่มีหนี้สิน การที่เขาทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันคือการปัดความรับผิดชอบที่แย่ที่สุด เพราะเขาไม่ได้แค่โกงเงินเรา แต่เขากำลังโกงความสุขและความสงบสุขในชีวิตเราไปด้วย เราต้องสูญเสียพลังงานชีวิตมหาศาลไปกับการตามทวง การรอคอย และการเสียใจ ซึ่งพลังงานพวกนี้เราควรจะเอาไปใช้สร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้ตัวเองมากกว่า พอมาถึงจุดนี้ เราจะเริ่มเห็นความจริงที่โหดร้ายว่า ตราบใดที่คนคนนี้ยังอยู่ในวงจรชีวิตเรา ชีวิตเราก็ไม่มีวันที่จะหลุดพ้นจากความเครียดนี้ไปได้เลย มันจะถึงจุดหนึ่งว่ะ จุดที่ความอดทนของเรามันไม่ได้ระเบิดออกมาเป็นเสียงตะโกน แต่มันกลับกลายเป็นความเงียบที่เย็นชาที่สุด วินาทีที่ฟางเส้นสุดท้ายขาดสะบั้น มักจะเป็นตอนที่เราได้เห็นหลักฐานคาตาว่า ไอ้คำว่าไม่มีของเขา มันคือการโกหกที่หน้าด้านที่สุดเท่าที่เราเคยเจอมาในชีวิต เราว่าความเจ็บปวดที่แท้จริงมันอยู่ตรงนี้ คือตอนที่เราเห็นเขาโพสต์รูปซื้อของเล่นใหม่ราคาเหยียบหมื่น หรือเช็คอินร้านอาหารหรูๆในวันที่เขาเพิ่งบอกเราเมื่อเช้าว่า เงินยังไม่ออกขอเลื่อนไปก่อนนะ วินาทีนั้นแหละ ที่เกราะแห่งความสงสารในใจเรามันพังทลายลง เราจะเริ่มตาสว่างและมองเห็นธาตุแท้ของคนตรงหน้าชัดขึ้นเรื่อยๆ ว่าเขาไม่ได้ลืมหนี้ เขาไม่ได้ลำบาก เขาแค่ไม่ให้เกียรติเราเลยแม้แต่นิดเดียว เขาไม่ได้มองเราเป็นเพื่อน แต่มองเราเป็นเพียงเครื่องมือที่ช่วยให้เขาใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยได้โดยไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลย เราว่าเราแอบตกผลึกได้อย่างหนึ่งนะว่า บางทีการที่เรายอมอดทนมาตลอด มันไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนดีว่ะ แต่มันแปลว่าเรากำลังสนับสนุนให้คนเลวๆทำตัวแบบเดิมได้เรื่อยๆไป
สำหรับเรานะ นาทีที่เรารู้ความจริงว่าเขาโกหก มันคือนาทีที่เราต้องเลิกหาข้ออ้างให้เขาได้แล้ว เขาอาจจะจำเป็นต้องใช้เงินจริง ๆ เขาอาจจะแค่ลืม ไม่ต้องไปคิดแทนเขาแล้วแก เพราะถ้าเขาแคร์เราจริง ๆ เขาจะไม่ปล่อยให้เราต้องมานั่งเจ็บปวดกับความลวงโลกของเขาแบบนี้ เราว่าการยอมรับว่าเพื่อนคนเดิมที่เรารักมันตายไปแล้ว คือจุดเริ่มต้นของการรักษาแผลใจที่ถูกต้องที่สุดว่ะ ความจริงที่โหดร้ายที่สุดคือ เราต้องยอมรับว่าความสัมพันธ์นี้มันปลอมมาตั้งแต่ต้น เขาอาจจะเข้ามาหาเราเพียงเพราะรู้ว่าเราใจดีและหลอกง่าย ทุกคำพูดหวานหู ทุกคำสัญญาที่เขาเคยให้ไว้ มันคือส่วนหนึ่งของการแสดงเพื่อประโยชน์ของเขาเท่านั้น พอมาถึงจุดนี้ ความเสียดายเงินมันจะเริ่มน้อยลงนะ แต่ความเสียดายเวลาและเสียดายความรู้สึกมันจะพุ่งขึ้นมาแทน
การเห็นธาตุแท้ในวันที่เราไม่ได้ประโยชน์จากเขาแล้ว หรือในวันที่เขาคิดว่าเขาเหนือกว่าเรา มันคือบทเรียนที่ราคาแพงมหาศาล แต่มันก็คุ้มค่าที่จะเรียนรู้ว่ะ เพราะมันทำให้เราเห็นว่า วงจรชีวิตของเราตอนนี้ มันมีขยะที่ต้องกำจัดออกไป การที่เขาทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นในขณะที่มือเขายังล้วงกระเป๋าเงินเราอยู่ มันคือการประกาศสงครามประสาทที่ชัดเจนที่สุด และเมื่อเราเห็นธาตุแท้ของเขาจนหมดเปลือกแบบนี้แล้ว ขั้นตอนต่อไปมันไม่ใช่การทวงเงินให้ได้คืนอีกต่อไป แต่มันคือการคัดทิ้งเพื่อรักษาชีวิตที่เหลือของเราให้กลับมาสงบสุขเหมือนเดิม พอมันมาถึงจุดที่ตาสว่างแล้ว สิ่งที่ยากที่สุดไม่ใช่การคิดหาวิธีทวงเงินให้ได้คืนว่ะ แต่มันคือการตัดสินใจตัดใครบางคนออกไปจากชีวิตอย่างเด็ดขาด หลายคนอาจจะติดกับดักคำว่า เสียดายเวลาที่คบกันมา หรือเสียดายเงินที่ยังไม่ได้คืน แต่แกเคยหยุดคิดไหมว่า ยิ่งเรายื้อเวลาที่จะรักษาความสัมพันธ์พังๆนี้ไว้ เรายิ่งเสียต้นทุนชีวิตหนักกว่าเดิมหลายเท่า เราว่านะ ศิลปะกลการตัดขาดมันเริ่มจากการยอมรับความจริงก่อน ยอมรับว่าเงินก้อนนั้นมันอาจจะไม่มีวันกลับมาแล้ว และยอมรับว่าคนที่เราเคยเรียกว่าเพื่อน เขาไม่ได้มีตัวตนอยู่อีกต่อไป การที่เราบล็อกเขา การที่เราเลิกทัก หรือการที่เราเดินออกมาเงียบๆ มันไม่ใช่การหนีปัญหาเว้ย แต่มันคือการหยุดเลือดไม่ให้แผลในใจเรามันเหวอะหวะไปมากกว่านี้ การเอาตัวเองออกมาจากวงจรของคนเห็นแก่ตัว คือการให้โอกาสตัวเองได้กลับไปเจอคนที่ดีกว่า และไปอยู่ในสังคมที่มีความเคารพซึ่งกันและกันจริงๆ เราแอบตกผลึกได้อย่างหนึ่งนะ ว่าบางทีการเสียเงินเพื่อซื้อบทเรียนให้รู้ว่า ใครคือคนจริงใจ มันอาจจะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในระยะยาวก็ได้ว่ะ สำหรับเรานะ การตัดคนประเภทนี้ออกไปไม่ใช่เรื่องใจแคบเลยเว้ย แต่มันคือการทำความสะอาดพื้นที่ในชีวิต เราไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนเยอะเป็นร้อยเป็นพัน ถ้าใน100คนนั้นมีคนที่จ้องจะเอาเปรียบเราอยู่ การเหลือเพื่อนแค่ไม่กี่คน แต่ทุกคนพร้อมจะ support กันในวันที่ลำบาก นั่นต่างหากคือความโชคดีที่แท้จริง เราว่าความใจดีของเรามันมีจำกัดนะแก อย่าเอาไปใช้กับคนที่ไม่เห็นค่า จนไม่เหลือความหวังดีไว้ให้คนที่เขาควรจะได้รับมันจริง ๆ เลย การตัดขาดแบบนี้มันอาจจะมีความรู้สึกผิดติดค้างอยู่บ้างในช่วงแรก เพราะเราเป็นคนใจอ่อน เราอาจจะกังวลว่าคนอื่นจะมองเรายังไง เขาจะไปเล่าเรื่องเราในมุมไหน แต่เชื่อเถอะว่า ความสงบสุขหลังจากที่เราไม่ต้องมานั่งเช็คแชท ไม่ต้องมานั่งรอลุ้นสตอรี่ และไม่ต้องมานั่งเครียดกับคำสัญญาปลอมๆ มันคือความรู้สึกที่เบาสบายอย่างบอกไม่ถูกเลยนะ ในวันที่เราเลือกจะจบวงจรน้ำเน่านี้ เราไม่ได้แค่เสียเพื่อนที่แย่ไปหนึ่งคนนะ แต่เราได้ตัวเราคนเดิมที่เคยมีความสุขและมีพลังงานบวกกลับคืนมา การเลิกเป็นเจ้าหนี้ที่ต้องคอยตามจิก แล้วกลับมาเป็นผู้ชายที่ใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง มันคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว และเมื่อเราจัดการพื้นที่ในชีวิตให้สะอาดเรียบร้อย เราจะเริ่มมองเห็นคุณค่าของความสัมพันธ์ที่เหลืออยู่ได้ชัดเจนขึ้นว่า คนแบบไหนกันแน่ที่ควรจะยืนอยู่ข้างเรา ในวันที่โลกมันหมุนไปอย่างรวดเร็วและวุ่นวายแบบนี้
เมื่อถึงบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมานะ หลังจากที่เราผ่านทั้งความหวังดี ความผิดหวัง ไปจนถึงการตัดสินใจที่เด็ดขาดที่สุดในชีวิต มันทำให้เราเห็นความจริงอย่างหนึ่งว่า ชีวิตคนเรามันสั้นเกินกว่าจะเอาเวลาไปแบกรับความไม่รับผิดชอบของคนอื่นว่ะ การที่เรายอมตัดใครบางคนออกไป มันอาจจะดูเหมือนเราใจร้ายในสายตาเขา แต่ในสายตาของเราเอง มันคือการรักษาสิ่งที่มีค่าที่สุดไว้ นั่นคือความเคารพตัวเอง และความสงบสุขในใจ เราอยากให้แกจำไว้อย่างหนึ่งนะ ว่าเงินที่เขาเอาไปน่ะ มันซื้อบทเรียนราคาแพงให้เราได้เห็นธาตุแท้ของคน และมันก็ซื้ออิสระให้เราหลุดพ้นจากความสัมพันธ์ที่เป็นพิษได้ด้วย ในวันที่เราเคลียร์พื้นที่ชีวิตให้สะอาด เราจะพบว่าเรามีพลังเหลือเฟือที่จะเอาไปดูแลคนที่รักเราจริง ๆ คนที่เขาเห็นค่าในความหวังดีของเรา และคนที่เขาจะไม่ยอมให้เราต้องมานั่งเสียใจ เพียงเพราะเรื่องเงินไม่กี่บาท การก้าวข้ามบทเรียนนี้ไปได้ คือการเติบโตที่เป็นผู้ใหญ่ขึ้นอย่างแท้จริง เราอยากทิ้งท้ายไว้ให้แกคิดนะ ว่าแกเชื่อปะ คนที่ยืมเงินแกไปแล้วทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น คือคนแรกที่แกควรตัดออกจากวงจรชีวิตจริงๆว่ะ เพราะเขากำลังบอกแกด้วยการกระทำแล้วว่า เขาไม่ได้แคร์ความรู้สึกแกเลยแม้แต่นิดเดียว สำหรับเรานะ มิตรภาพที่แท้จริงมันไม่ได้วัดกันที่ความนานหรอก แต่วัดกันที่ความเกรงใจและการให้เกียรติในวันที่อีกฝ่ายลำบาก ถ้าวันนี้แกยังลังเลที่จะตัดเขาออกไป แกลองถามตัวเองดูนะว่า แกอยากใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับคนที่จ้องจะเอาเปรียบแกไปเรื่อยๆ หรือเปล่า การอยู่คนเดียวแบบมีคุณภาพ ยังดีกว่าการอยู่ท่ามกลางคนเยอะแยะที่จ้องจะสูบพลังงานชีวิตเรานะแก เชื่อเราเถอะว่า วินาทีที่แกปล่อยมือจากคนแย่ๆ แกจะเห็นทางเดินที่สว่างและกว้างกว่าเดิมเยอะเลย สุดท้ายนี้ เราหวังว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้จะเป็นกำลังใจให้ใครก็ตามที่กำลังตกอยู่ในที่นั่งลำบากเรื่องเพื่อนยืมเงินนะ แกไม่ได้สู้คนเดียวเว้ย และแกก็ไม่ได้เป็นคนผิดที่ไปทวงเงินตัวเองด้วย จงภูมิใจในความใจดีของตัวเอง แต่จงใช้มันให้ถูกที่และถูกคน เพื่อที่แกจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจภายหลัง แกคิดว่ายังไง ฟังมาถึงตอนจบแล้ว แกมีวิธีจัดการกับเพื่อนที่ยืมแล้วหายยังไงบ้าง หรือตอนนี้มีใครที่แกกำลังตัดสินใจจะตัดออกจากวงจรชีวิตอยู่หรือเปล่า ลองคอมเมนต์แชร์เรื่องราวและวิธีรับมือของแกให้เพื่อนๆฟังหน่อยนะ เราอยากให้พื้นที่ตรงนี้เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังเจอปัญหาเดียวกันว่ะ วันนี้เราไปแล้วนะ